บ่มีทอง
เพราะว่าของตุ้ยใหญ่กว่านี้ค่อยขาย
เจ้าของจัก
ของตู้เปาเลาขายสามร้อยซั้นเดะล่ะเลาว่าน่ะ
ไม่มีสาม
คันบ่แม่นข้อยวังฟังผิดน่ะถามเลาเบิ่งตั่ว
ได้ยินเว้ากับแม่แต่ว่าสิขายหน่วยละสองร้อยห้าสิบหมดทุกหน่วย
บ่
อืม
อืม
อืมคันบ่ว่าซั้นบ่
มัน มันบ่มีหน่วยทอดสามร้อยของกูหน่วยเด้เอา
อืม
เอาเอาแล้วเอาเท่านั้นละ
พอแล้วบัดนี้
อืม
อันนี้มันคอกี่แท้
โอ้บ่แม่นนี่เอา
ฮะ
คันนั้นมันสิเป็นกะเลียงข้อยาวเด้อ กูสิเว้าให้ฟังซื่อเออ
<laughs> มันแม่นของข้อยนี่ ของข้อยนี่คือแม่นมันเป็นจั่งซั้นก่อของข้อยมันจะคอยาวบ่เหรอ
มันเป็นกะเลียงข้อ
มันบ่สมโตบ่
ยาวเด้อต้องให้มันสมส่วนกัน
ตัวเบาเดียว
บ่ โอ้บ่บ่เฮ็ดของคอยาวว่าติ
ของน่ะ อืม
ติ
มันสิเป็นกะเลียงข้อยาวเขาเอิ้นน่ะ
เบิ่ง แม่นบ่
อืม ต้องให้มันสมส่วนกันของ
โอ้แสดงว่าของข้อยนี่มัน คอยาวซั้นน่ะเว้าไปอะ
มันเป็นกะเลียงข้อยาว
เออ อือๆๆๆ
มันบ่สมส่วนกัน
ซื้อน้ำตรงเตียง
ก็รุ่นกูขายให้มึงแล้วเนี่ย
อืม
เล่นกันกับบ่ทอไข่เป็ดไข่ไก่นี่ล่ะบ่ลื่น
อ๋อ
ไม่รีบว่าหวง
กันหลาย
แต่มันทอเป๊ะมันก็บ่เป๊ะล่ะ
ไก่
อืมเดี๋ยวมันเป๊ะกันหมดทุกอันมันก็บ่เป๊ะ
ไม่รีบว่าหวงไก่เมื่อวานนี่มีแล้วว่าหยัง
ของงาม
ไม่ใช่วลิตก็ฮ้องใส่อยู่เมื่อวานน่ะ
บ่
อืม
ช่วง
เอา
เมื่อได้สารว่ะ
นี้แสดงว่าเขาเจ้าได้ขายดีเนาะ
เอิ้นได้ขายดีตัว
สิเบิดแล้วเดี๋ยว
พ้องไม้ส่งให้ปอว่าซั่นก็หมดแล้ว
โอ้ตู้ใหม่เลาส่งพู้นบ่
เออ
อืม
ส่งร้านนั่นพู้นน่ะ
อืมหมดแล้ว
ก็บอกชาติอืม
อ๋อ
เบิดแล้วค่อยกลายเป็นเมื่อตอนนะ
โอ้
พ้องไม้ส่งหั่นสองหน่วย
ติ
หมดแล้ว
ไม่สองร้อย
แสดงว่าของนี่ขายดีเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม
อันนั้นรุ่นใหญ่บ่หั้นน่ะอันตอกซั่งสามป้องว่าหั้นน่ะ
เออ
อืม
รุ่นใหญ่น่ะ
รุ่นน้อยนี่ยังโอ้รุ่นน้อยนี่หลายอยู่ตอกซั่งพู้นน่ะ
อืมรุ่นใหญ่น่ะ
อืม
เด้
โอ้รุ่นนี้ใหญ่นี่
อืมรุ่นนี้ใหญ่ แม้แต่ว่าเราเหลาไว้หกเจ็ดหน่วยแล้วมัน ก็เอาละซั่นดอกมันย้านตอกสารบ่พอแล้วเราก็
อ้าวตอกสานบ่พอก็เอามาใหม่อีกเรื่อยๆซั้นตั่วเนาะใหม่
เอามาบ้าว่ากูบ่ไปขึ้นไม้อะ
เอ้าก็ใช้ลูกน้องเอามาให้ซั้นตั่วเนาะเด็กน้อยเข้าไปอยู่น่ะ
อย่างนี้มันจะลูกเขย
แต่ลูกเขย
แต่ลูกเขยเออใส่ลูกเขยล่ะโลดมันค่อยง่าย
บ่ บ่ได้ใช้เขากูก็ได้
<laughs> ของงาม
ใส่ก็บ่ยากแล้วก็เราโทรไปไม่ยัง
งามเป็นตาหน่าย
ตัดตอกไว้ให้แม่จ้ะ
<coughs> เอาเฮ็ดให้มันแล้วแหมน้อยๆเนี่ยคันแล้วมื้อนี้ข้อยเอาเดะนี่
เออ
ก็ดีแล้วมื้อนี้แล้วว่าสิไป
ฮะ
ก็สิแล้วมื้อนี้ล่ะกูสิอาบน้ำพัก
อาบน้ำหัวแล้วเห็น
เออ
ผ่อนกูแล้วเด้
อ้าวแล้วจั่งใดแล้วพักผ่อน
เอ้ามาก็
มันแล้วโลดเนี่ยข้อยสิเอาดอกคันมันแล้ว มักของงาม
กล้องตัวนี้ เอาไปสี่หน่วย
กู